คณะกรรมการต้องตัดสินใจให้ดีนะครับ ระหว่าง
หนักใจมาก
สองสาวน้อยของเราทั้งคู่เลยวันนี้นะครับใครจะเป็นต้องเป็นฝ่ายชนะต้องตัดสินใจครับ
อาปาดโทษโทษโทษโอ้โหขนาดนี้เชียวหรือ หล่อขนาดหล่อจานเลยเออใช่ก็อายคือเทพบุตรเตกา จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน
เนี่ย
มึงรีบๆตัดสินใจกัน
ลูกเอ้ยลูก
จริงๆจริงๆอ่ะก็
ฮะเดี๋ยวนะ
อะไรอีกอะ
เดี๋ยวพูดกับใครมึงเหรอ
ลูกคนไหนกะ
ลูกไหนเนี่ย
ปล่อยผมเถอะผมคุยกับกุมารทอง
จริงๆจริงๆคือว่ามีข้อผิดพลาดทั้งคู่แต่ พี่แคทจะเลือกไอ้ความที่ที่ที่ยากและทำได้สมบูรณ์กว่า นะคะ เลือกโกโก้ค่ะ
โอ้ยทำให้ลูกลาเฟรดนะครับเป็นฝ่ายชนะอีกแล้ว
กรรมการลงมติเอกฉันท์ให้โกโก้จากทีมลุกลาฟเรดชนะไปในวันนี้มีสิทธิ์ไปเลือกหีบทองคำมาเพิ่มอีกหนึ่งใบอาไปเลือกได้เลยครับ
นำหีบเบอร์ห้ากลับไปแล้ว
โอ้โหนางงามมากดูสิ
เป็น โอ้โหเป็นหีบประหยัดไฟ
โกโก้เลือกหีบทองคำสีแดงเบอร์ห้าที่มีสองเหรียญกลับมาทำให้วันนี้ทีมลุกลาฟเรดมีหีบทองคำนำโด่งแปดต่อสองหีบเลยทีเดียวทีมนางนวลทลาลมอย่าไปยอมจัดการงัดไม้เด็ดออกมาสู้กันต่อพรุ่งนี้ยังคงมีเพลงเพราะๆเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความฮาห้ามพลาด
โจ้โจ้จะใส่ซีทูมาทำเพื่อ ก่อนจะใส่ตัวเนี้ยโถโจ้ใส่โอนามิให้แม่นิดนึงไม่ได้ลูก
เดี๋ยวขอยืมโอนามิอ้นๆค่ะ
อ๋ออ้นๆมีใช่ไหม
เออ
นี่อ้นขนาดใส่แล้วเหรอ
อะไรคือโอนามิวะ
เอ้อ้นเวลาอ้นไปซื้อเสื้อลูกบอกเขายังไงอะผ้าห่อควายหรือว่าไงลูก
ไม่ใช่คุณแม่